สบายดีเนาะวันนี้ผมกับเตเลยสองวิธีการอีกแล้วเนาะวันนี้เราจะมากินข้าวสวยอีกแล้วเนาะกับไอ้น้องเอาเงินกันซื้อลาบมากินอีกแหละนเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนนเนาะอากาศหนาวช่วงนี้นเลิศเนี่ยมิสเตอร์เกตมันกินขวางแรงปฏิบัาิเอาลงมาอะไรละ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 เวียดนามเนาะเวียดนามอ่ะเวียดนามเวียดนามกีฬาทัวร์แฉมๆเนี่ยเหนือคนไทยคุณเนาะ ก็กล้องทั่วกินราบและซ้าข้าวมังคาวก็เหมนกัซื้อเพื่นไม่ไดบม่้ตัวแบนี้แมงสะดุงได้ไหก้าไข่พร้อมทั่วจนหมนี่มันกินข้าวกองเพลินไหมนุ่มเหมอนันน้อยนะเบยมงตายก่อนเราอมาแล้วพี่น้อง ลาบพี่น้องลาบคำเสียเกินกว่าเพชรนีามาเพ็ดก้อนมุกเอาเด้อสู้เด้อกินไดงมังเพ็ดทั้นเงินมมีอยากออกกิบมึงบ้าออกสิพันองค์กิบหู้าอะไรนู่สปั่นเนี่ยโม่เพชรใหญ่ะเแล้วเฮ้ยมเขือกวมเขเนียเียมาเ เอามาเขี้ยจนมาเขี้ยเสียยู่ต้นมเขีไปกับยันเสียไปกับยันเสียมือยอกว่าก็เอาดีไปกับยันเสือไปกบยันเสียนี่ยเดียอ้าเบ่มีนะเฉลยเอือกโอ้ผมติดอ่ะก็บกระเป้าด้ว สับคบคบเข้าไม่หรอกพอดีมาสู่หรอลูกค้ามาเมื่อวานนี้ก็พอดีเอามาตั้งมาทำทิปไปเจ็ดโมงป่ายป่ากคลิปป่ากซูซี่คอยเบลคอยเอาเลยจีบอืะซูซี่งดเจ็ดโมงเกือบครึ่งบุญบุญจักรกว่าเขียนบินมือออกยอดได้ละน้องน้อยเมว่อวานเมื่อวานจะใครประตูเมื่องล่ะนี่ย ขับมาห้องเลยก็มห้องซื้อเอเอาเจนี้ป้าแต๊ะละตัวหนาข่ตัวเข้าอี้หรือเปล่าขายซือไข่จากอันนู้นมาติดนวกันปริกล o กกลัวปริบกินอะไรมันบ่มัดตองอะไรบูโอ้าเนี่ย คอยเบลคอยวันนี้ห้งยากมึงกินดอกแล้วาบอกแบงหลักอะไรใครไม่เห็นหน้าดิจอ๋อจะมาห้าับเข้าเลยมั้ยจะเย็นเบลจะย็นโน่มาเ้าขึ้นข้าอ๋อเคโอเค โอเคเข้าใจหมูน้ออยู่น้อยแน่นในบเลออไปนาเลยไปกดไปเลยถึงส่วนกระแตหวบเลยเลยจะองยิ่ตบาเลยเขาก่ได้ไปแล้วเขาบเตรียมไให้เลือเลยวะอกเลยเนาะ เยกันเองมต้องหรออืมพแมนยูียมิวฟูต้อเสื้อกพลอยเฮส้ได้มาแล้วเสื้อสั่งเมื่อวานนี่ถ้าสั่งยู่ห้าสายีาพันโกบัวอยู่มันยืมยูนิมเพนเสื้อเนาะหมดเลยปเดียว้นะโอ้โหน้ะ กบบกมาเอิอเจ้าก yeah. nah ี่ลาวะเจ้ของนะแต่งหน่อยแตงน่อยกละาแล้วมันอยู่นี่เออเนือตัวสัตว์กระบกินเหนือกระบะแจ็ปฮะขึนห้ากันเขพระกินคงเต้นนะ เอาพักเอาเอามือพิเศษหรใส่บบังคานนี่นะเอาแท้ย่าให้มาอย่าให้ไหมเองจ้านี่เดวท่านจะเฮ็ดนะต้องรุนนี่อันนี้นะขี้เซนบอสเขาเฮ็ดนี่แล้เฮ็ดจังซี่มีเงินจีบันนะเว้จังไดยอันนี่ยังเนี่กมาได้แปดล้านเลยนะเวต้องอู้มา นเนาะเทีนี้นมึงยังไ,ไงกินข้าวกับไอ้น้องเขาสวยสเรียบร้อยนะหมดเรียบร้อยนีเมียนวะเนี่ยอันนี้ไปกีตะร์แลกมีเหลืออันนี้มึง <c oughs> มึงมึงยังไงกินข้าวสวยกับไอ้น้องเแล้วชิลากมากินมือนีินะกพ่อคนแรกเขาใส่เขา subscribe ส่งไปเลวิธีการให้ในเดียวขอบคุแจกวะไม่ยังขอขอข้าววะเอออเาข้าวให้เมีย โอ้เอาไปให้เมียทุเมือทุเมื่อเยนนี่กาฝากนี้ขอเข้าขอเข้าเป็นหนุ่มาดเป็นหนุ่มเมียกาฟาก